อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าล่าสุด เขมรประกาศศักดาถึงเวลาพัฒนาลูกหนัง กัมพูชาเปิดโครงการ หนึ่งจังหวัด หนึ่งสโมสร เพื่อปรับโครงสร้างลีก สู่เป้าหมายลุยบอลโลกปี สองพันสามสิบแปด โดยเป็นความเคลื่อนไหวจากเพจกรุงเทพวันนี้ เขมรจะลุยบอลโลกปี สองพันสามสิบแปด ตั้งเป้าหมายมันก็ดี แต่ควรจะลดความเพ้อเจ้อลงสักนิด ควรจะตั้งเป้าหมายแชมป์ซีเกมก่อนดีไหม โดยมีข้อความข่าวที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องดังนี้ครับ กัมพูชาวางแผนมีสนามบอลทุกจังหวัด พร้อมตั้งเป้าหมายไปบอลโลกปี สองพันสามสิบแปด กัมพูชาประกาศนโยบายที่ทำให้ทุกจังหวัดในประเทศของพวกเขา มีสโมสรฟุตบอลและสนามกีฬาเพื่อเป้าหมาย สำหรับกัมพูชานั้นที่ผ่านมามีการจัดลีกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในส่วนใหญ่ก็กระจุกอยู่ในเมืองหลวงอย่างพนมเปญ ล่าสุดทัพอังกอร์วอริเออร์ได้วางนโยบายที่จะกระจายฟุตบอลไปยังภูมิภาคต่างๆ และทำให้ทุกจังหวัดมีสโมสรและสนามของตัวเอง โดยเป้าหมายหลักก็คือการได้ไปฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบแปด ซึ่งภายหลังที่กระแสนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ไม่รอช้าครับ รีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ หาตังทำถนนก่อน เงินที่กู้ต่างชาติมาหลายหมื่นล้าน แบ่งกับลูกน้องหมด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า กู้กับระเบิดก่อนจะห้าสิบปีแล้ว ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า จ้า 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 ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า พัฒนาเรื่องบ้านเมืองก่อน จะไม่มีแดกอยู่แล้ว ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ขนาดจริงๆนะ เชียงใหม่บ้านผมยังไม่มีสสสนใจเลย เขมร บ้านญาติญาติไปไกลแล้ว ประเทศไทยมีคุณแป้ง ใจนักเลง ยุคนี้ที่รวยล้นฟ้า แต่สร้างความสุขให้กับคนไทยครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า วางถุงกาว แล้วค่อยออกก้าวเดิน ทำถนนลูกรังให้หมดก่อน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อีกแปดปี ตั้งเป้าจัดบอลโลกเลยนะเมน ทางลัด ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า มีเป้าหมายได้ครับ แต่จะทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ใจเย็นๆ หางบทำถนนกับน้ำประปาให้ได้ก่อน ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า มาหนึ่งจังหวัดอีกแล้ว ลอกอีก สนามแบบทุ่งนาป่ะ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ใช้คำว่าพัฒนาดิ แต่ที่เห็นคือเมน ซื้อตัวให้สัญชาติ กะไวกะเร็วทางลัด เหมือนคำที่ชอบพูดคือร่วมขโมย เป็นแบบนั้นไม่ใช่พัฒนา เขาเรียกด้อยพัฒนา ยากจนแต่จะซื้อเอาไว ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า พัฒนาความคิดด้วยนะ อย่าทำป่าเถื่อนแบบคนป่า จำได้ไม่ลืมกองเชียร์ประเทศคุณน่ะยืนพร้อมตะโกนไล่นักกีฬาไทย ตอนเป็นเจ้าบ้านรู้ว่าสะใจนะแต่มันดูถอยต่อสายตาชาวโลกไปพัฒนาด้านความคิดให้เจริญก่อนนะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ เลยก็ได้นะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่ากูไม่เห็นมึงจะเคลมฟุตบอลโลกเป็นของมึง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวมันก็ไปจ้างแอฟริกันแปลงสัญชาติมาเป็นนักบอลทั้งทีมเชื่อเถอะถ้ามีเงินน่ะถัดมาครับคอมเมนต์ว่าก่อนจะปรับโครงสร้างลีกไปปรับถนนในประเทศให้ดีก่อนเรื่องมโนวาดฝันนี่น่ะต้องยกให้จริงๆประเทศนี้ละเมอเพ้อพกไปเรื่อย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคืบหน้าล่าสุดกับการแฉเดือดกุนขแมร์ของประเทศแห่งการเคลมอย่างเขมร จากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์เรื่องราวดังนี้ครับ สรุปกุนขแมร์เป็นศัพท์ใหม่ไว้ใช้เคลมมวยไทย มันจะให้คนทั่วโลกเปลี่ยนจากชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์และมันเป็นต้นตำรับถีบไทยออกแล้วมันคุมสมาพันธ์แทนแย่งผลงานแบบเนียนๆ ทำให้ชาวโลกสับสนว่าจริงๆแล้วมวยไทยก๊อปปี้มาจากกุนขแมร์ของพวกมันทั้งดุนสังเกตดูซีเกมก็น่าจะรู้ว่า มันใช้กฎกติกาเดียวกัน กับมวยไทยเลย พอกลุ่มของพวกมันใหญ่ขึ้นก็จะเริ่มหาข้อโต้แย้งต่างๆหาความชอบธรรมว่ามวยไทยก๊อปปี้มาจากพวกมันด้วยหลักฐานปลอมๆจากนั้นถีบไทย ออกจากการเป็น head ของกีฬาประเภทมวยไทยและเอาตัวเองเข้าเป็น head ด้านนี้แทนขึ้นคุมสมาพันธ์แล้วแบ็คลิสต์มวยไทยอีกหนึ่งความพยายามในการแย่งซอฟต์พาวเวอร์ชิ้นใหญ่ของคนไทยพยายามลบคำว่ามวยไทยออกจากประวัติศาสตร์โลกพวกมันน่ะแผนสูงนะครับ ทริคโกหกชาวโลกของพวกมันล่ะครับสร้างความสับสน สมมุติสถานการณ์หนึ่งละกัน เมืองไทยมีอาหารขึ้นชื่อคือผัดไทยคนทั่วโลกรู้จักผัดไทยเป็นอย่างดี มีวันหนึ่งคนประเทศหนึ่ง รวมกันแหกปากขึ้นมาว่าผัดไทยไม่ได้เป็นของคนไทยมันก๊อปปี้มาจากอาหารเขมรชื่อ อากึ๋งจุ้งกิ้ง วงเล็บชื่อสมมุติ ไม่เชื่อมาดูที่ประเทศเราได้แล้วก็ไล่บอกชาวโลกไปแบบนี้ ไปเรียกผัดไทยไม่ถูกต้องเพราะคนพวกนี้ขโมยอาหารเรามา ต้องเรียกว่า อากึ๋งจุ้งกิ้ง พอนานวันไปน่ะก็เริ่มมีคนสับสนจริงและคิดว่าคนไทยเอาอาหารชนิดนี้มาจากข้างบ้านจริง พยายามบิดเบือนและมีคนเชื่อนี่แหละ วิธีการของพวกมัน มันไม่ได้ทำกับแค่มวยไทยเท่านั้นแต่เกือบทุกอย่างในไทยกำลังจะถูกแย่งโดยวิธีการนี้ ให้คนในประเทศร่วมกันแหกปากสร้างเรื่องราวปลอมๆขึ้นมาให้สับสน วิธีการนี้ไม่กระจอกนะครับ ถ้าเป็นการปั่นหัวกันสำหรับคนในประเทศเรื่องราวลักษณะนี้ ล้มล้างระบอบกษัตริย์หรือล้มล้างรัฐบาลด้วยข่าวลือหรือข่าวบิดเบือนมากต่อมาก แต่ถ้าเป็นระดับระหว่างประเทศก็ยากมาก ถ้าประเทศเจ้าของวัฒนธรรมไม่ให้ความร่วมมือและต่อต้านและประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องไม่อินด้วยโชคดีที่พวกมันน่ะเป็นประเทศด้อยพัฒนาและกากคำพูดเลยไม่มีน้ำหนัก เหมือนขอทานมาพูดนั่นพูดนี่แหละ ลองเป็นประเทศยักษ์ใหญ่พูดสิครับเช่นอเมริกาอังกฤษรัสเซีย กระเทือนทั่วโลกทันทีเหมือนนายกรัฐมนตรีมาพูดย่อมสร้างความสะเทือนมากกว่าขอทานพูด นี่คือสาเหตุที่แอด และพันธมิตรหลายๆคนช่วยกันเอาความจริงออกมาตอกย้ำตีแผ่ว่าพวกมันโกหกแบบไหนต้องทำตั้งแต่พวกมัน ยังเริ่มตั้งไข่ถ้านิ่งเฉยกันตั้งแต่ต้นน่ะปล่อยให้พวกมันเติบโต จะแก้ยากนะครับ ปานนั้นหลักฐานที่เป็นตัวตนเดิมของพวกมันน่าจะโดนลบไปเยอะแล้ว ตามหลักกฎหมายแพ่งการนิ่งเฉยคือการยอมรับเหมือนคนที่จำนนด้วยหลักฐานปฏิเสธไม่ออกแอดเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการนิ่งเฉยและเรามีหลักฐานที่แสดงได้ชัดเจนว่า มันไม่ใช่เจ้าของหาหลักฐานทุกอย่างมาโต้แย้งตั้งแต่ต้นให้ชาวโลกเห็นข้อโต้แย้งที่มีหลักฐานเชื่อถือได้